Hello everyone ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หาดนะคะ อันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันเอ่ย
แล้วก็มาถ่ายรูปชุดไทยเรากันนะคะ
เอ อใช่แล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ร้อนมากเลย
โอ้ยแสบตามากตอนนี้แอบดูผู้ชายคนหนึ่ง
แดด แดดเผาผลาญทุกอนูรูขุมขนเลยค่ะร้อนมากเลยใช่
ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามาในธีม ในธีมเอ่อ
ไม่พูดนะเพราะว่าคุณถอดเสื้อผ้า
ชุดไทยนะคะ
อ่ามาในเอ่อมาในไทยเขา
Hello <laughs> How are you? Yeah, uh, we are good as well. Yeah, you know about <laughs> Yeah. <laughs>
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอ่อ มึงมันดีมาก มึงเสื้อขาวดีมากกูอยากให้เขาเข้าไป ไปแล้วค่ะมันอาจจะไปฟ้องมันน้ำตาล ไปแล้วค่ะ
Tomorrow.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพีพีแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะมาดูขังว่าเราจะไปเดินเล่นที่ไหนกัน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่เป็น viewpoint viewpoint นะคะซึ่งเรา
ดี ตรงไหนอ่ะ อยู่ใส่นะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเอง
อ๋อ
นี่ไงจุด this is a viewpoint นั่นเองนะคะ
ตรงไหนคะ อ๋
viewpoint แต่เมื่อกี้เรา
นี่ ตรง
อ
ไปจุดวิวไหนคะ
นี้
ไม่ถึงค่ะ
ไม่โฟกัสเลย เราอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่นะคะบันบันไหนนี่
เดี๋ยวค่อยไปใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
Tomorrow นะคะ
ใช่
and view
เออแล้วก็จะมี Up Hill Cottage ถ้าสมมติเราจะเดินไปนะก็จะเดินไปไหนก็ไม่รู้ไปฝั่งนี้ไหมคะเนี่ย
and we will come back.
เราก็เดินไปตามเส้นนี้แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็เราจะไปที่ beach กันนะคะอีบิซ่าไปไหมคะอีบิซ่า
เออ
เป็นจะเป็น beach club อะค่ะ ก็ไปตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับไปนั่งเล่นชิวๆดูพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า
แล้วก็
มันตกแล้วค่ะ
ตกแล้วเหรอ
มันตกไปแล้วค่ะ
<laughs>
พระจันทร์นะคะ
โอเคค่ะ
มึงดมตัวกูสิ
อ่าตอนนี้กลิ่นก็เริ่มก็เริ่มออกกันแล้วนะคะ
มัน smell กูไหม กินเริ่มออกแล้วค่ะเมื่อกี้กินส้มตำมา
<laughs>
ก็คือแบบว่าปวดขี้
ใช่แล้วค่ะ ฉันว่าตอนนี้เราควรเดินไปเถอะค่ะก่อนที่มันจะข้ามไป
มึงง่วงเป็นที่เป็นอะไรมันแบบไม่โฟกัสเลย
ค่ะ สงสัยเห็นคนสวยปะ
ผีหลอก
เป็นผีกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
โอเคค่ะ เราก็จะเดินไปแล้วนะคะ
ถ้าเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน
ใช่
<laughs>
The next day.
มากเลยค่ะคุณพี่ มาจากไหนครับ จากขอนแก่นค่ะ
Two hours later.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนเรือแบบ private มากสดชื่นไหมคะอากาศอย่างนี้ เป็นไงคะ
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือว่าหิวค่ะ
Wow.
เพลงนี้มันดังไกลนั่นเลยเชียว เต้นหน่อยค่ะ เออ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 อยากไปอยากไปเอ้ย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 อาที่
อันนี้ลงเลยใช่ไหมคะ พี่ไหนแว่นตา ไหนพี่บอกว่ามีให้
Now we are gonna diving or no, just snorkeling, you know. <laughs> Yeah, it's so hard. Can you see the fish? So many fish, so beautiful.
โอ้ยค่ะ
เป็นไง
กูว่ายไปไหนมาไหนไม่ได้เลย
เหรอไหนมึงลองเข้าไปในปากมาดู
เอากูมันได้อยู่แต่ว่า
เหรอ
ว่ายไปไหนมาไหนไม่ได้
มึงต้องเตะขาด้วย
ว่ายยากอ่ะ
มึงตี มึงตีขาแล้วมึงเอามือไกวข้าง เอามือไกวด้วยเอาตีขา มึงตีขา ไม่ไอตีเออกันเทียงอ่ะ เออ
Later.
Five, four, three, two, one.
A few moments later.
ชื่ออะไรนี่ทำไมไม่บอก My friend นะคะ แรงใต้ให้หน่อย อร่อยจัง
ว่าสวยมากๆเลย
อุ้ย โอ้โหกับโดนหัวคน
L D L
My brother My brother
กับสุรินทร์เหรอ อันนี้สุราษฎร์อันนี้สุรินทร์ เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
The next morning.
ไหน
Feel is red and pink.
And pink, but I like red นะ
อะไร อะไรปลอด
ไหนมึงอะไร
ว่าสีแดง
ไหนท้องฟ้าสีแดง เออ ดีมากเลย